ครับ
และต่อไปนี้นะครับเราจะเรียนเชิญประธานในการดำเนินงานในวันนี้ทั้งหมดที่ทำให้เกิดวันที่
ครับ
สิบเอ็ด เพลงลูกทุ่งไทยครับ
ครับ
ปรบมือดังๆให้กับบุคคลคนนี้ครับ อาจารย์เจนภพจบกระบวนวันครับเชิญครับ
ครับเชิญครับ
กราบเรียน ขออนุญาต เรียกพี่นะครับ กราบเรียนพี่ชายคนโตคนหนึ่ง ที่ทำให้ เพลงลูกทุ่งที่เคยซบเซามาในอดีต ได้กลับฟื้นคืนชีพมาอีกครั้งหนึ่ง นั่นคือวันที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถ้าไม่มีท่าน เพลงลูกทุ่งของเราอาจจะไม่มีลมหายใจมาจนถึงทุกวันนี้ เพราะนั่นคืองานกึ่งศตวรรษเพลงลูกทุ่งไทย ครั้งแรกที่เป็นประวัติศาสตร์ในความทรงจำของคนไทยทั้งแผ่นดินมาจนถึงวันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไป สามสิบห้า ปี หลังเวทีงานกึ่งศตวรรษเพลงลูกทุ่งไทยที่บรมครูนักร้อง มารวมเนื้อรวมตัวกัน ยอดนักแต่งเพลง ยอดนักดนตรี รวมไปถึงลูกหลานที่เป็นนักเต้น ทุกองคาพยพของเพลงลูกทุ่งรวมตัวกันอยู่ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เมื่อ สามสิบห้า ปีผ่านมาแล้ว วันนั้นมีหลายคนคงจำได้ บังเอิญคนที่อยู่ใกล้ชิดผมที่สุด ก็คืออาจารย์ประยงชื่นเย็น ท่านยังเดินทางมาไม่ถึง ไม่อย่างนั้นท่านจะยืนยันได้ ว่าเจนภพจบกระบวนวันนี้แหละครับที่บอกกับ พี่ประยงชื่นเย็นว่าพี่ครับ โอกาสที่คนลูกทุ่งจะรวมตัวกันอย่างนี้ มันไม่ง่ายเลย ถ้าไม่มี พี่ชายคนนี้ของพวกเราเป็นผู้นำ พวกเราคงไม่ได้มาที่ศูนย์วัฒนธรรมนะครับ พี่ประยงชื่นเย็นบอกใช่เจนภพ ผมเลยบอกพี่ประยงว่าพี่ครับ มันควรที่จะต้องมีวันของพวกเรา เป็นวันสำคัญของชาติ ถ้าคิดว่าเพลงลูกทุ่งไทยนั้นเป็นวัฒนธรรมหนึ่ง และคิดว่าเพลงลูกทุ่งไทยนั้นเป็นลมหายใจของคนไทยทั้งแผ่นดินอย่างแท้จริง ทำไม เราจึงไม่มีวันเพลงลูกทุ่งไทย ผมพูดเรื่องนี้มาสามสิบห้าปีครับครูบาอาจารย์ที่เคารพที่นั่งอยู่ตรงนี้ ผมว่าพี่ชัยชนะบุญโชติพี่ชายเมืองสิงห์พี่กังวานไพรลูกเพชรและอีกทุกๆท่านเป็นพยานได้ว่าเจนภพมันพูดเรื่องนี้มาสามสิบห้าปี ผมเล่าเรื่องนี้ให้ครูนครถนอมทรัพย์ฟังครูท่านจำเหตุการณ์ได้เพราะเมื่อสามสิบห้าปีที่แล้ว ครูนครถนอมทรัพย์นี่แหละครับที่เป็นคนนำวงดนตรีจุฬารัตน์ ไปออกอากาศทางช่องสี่บางขุนพรหมเป็นวงแรกของประเทศไทย เมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยเจ็ด โดยมีชายเมืองสิงห์นี่แหละครับเป็นผู้นำทีมในเวลานั้น และวันนั้นนะครับที่อาจารย์จำนงรังสิกุลท่านจึงบัญญัติศัพท์คำว่าเพลงลูกทุ่งขึ้นมาเป็นครั้งแรก ก่อนหน้านั้นเรามีขุนพลเพลงมาแล้วเยอะแยะมากมายแต่ยังไม่ปรากฏคำว่าเพลงลูกทุ่งขึ้นมาเลย คำว่าเพลงลูกทุ่งจึงเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยเจ็ด มันเป็นเรื่องบังเอิญครับที่วันนี้พวกเราทั้งหมด เก้าองค์กรรวมไปถึงวัดไร่ขิงพระอารามหลวงได้จับมือกันแล้วประกาศสถาปนาวันนี้ให้เป็นวันเพลงลูกทุ่งไทยในวาระพิเศษ ครบรอบหกสิบปีของคำว่าเพลงลูกทุ่ง พวกเราจะไม่ดีใจด้วยเสียงปรบมือสักนิดเลยครับ กำลังใจเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งและคนที่จะให้กำลังใจกับพวกเราชาวลูกทุ่งได้ดีที่สุดหนีไม่พ้น พณท่านกรทัพรังสีผู้ที่นำให้ลูกทุ่งได้กลับฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับพี่ครับ เชิญครับพี่ครับ ท่านจะได้พูดให้กำลังใจกับพวกเราทุกคนที่เป็นศิลปินซึ่งไม่ใช่แค่นักร้องนะครับทุกองคาพยพครับ รวมไปถึงแฟนเพลงทั้งหมด กำลังใจจากท่านจะทำให้พวกเรานั้นหัวจิตหัวใจพองโตครับว่าเพลงลูกทุ่งนั้นจะไม่มีวันสูญสลายไปจากแผ่นดินนี้ครับ
ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้หลักผู้ใหญ่และพี่ๆน้องๆที่รักทุกท่านครับ ขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมชื่อกรณ์ ทัพพลังศรีครับสวัสดีครับ ตามที่คุณเจนภพได้กล่าวไว้แล้ว ขอรำลึกถึงวันนั้นให้พวกเราฟังอีกสักครั้งหนึ่ง สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ช่วงในระยะเวลาดังกล่าวนั้น ท่านพี่ๆน้องๆชาวลูกทุ่งไทยคงยังจำได้ว่า กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เป็นยุคเวลาที่เพลงลูกทุ่งตกต่ำถึงขีดสุด ขณะนั้น ผมเองเป็นคนไทย เกิดในแผ่นดินไทยเหมือนกับพวกเราเนี่ยแหละครับ และเป็นผู้หนึ่งที่เห็นคุณค่าของเพลงลูกทุ่ง ที่สมควรจะต้องเก็บไว้ให้เคียงคู่กับการความเป็นชีวิตของคนไทยให้ได้ จึงได้มีความคิดที่จะเริ่มจัดงาน กึ่งศตวรรษเพลงลูกทุ่งไทยขึ้นมา เมื่อ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เพียงแต่เจตนาก็ยังเหมือนเดิม จะรวมลมระดมพี่น้องชาวเพลงลูกทุ่งทั้งหมด ขึ้นเวทีที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยถ่ายทอดโทรทัศน์สดไปทั่วประเทศ ห้าสิบ ปีแห่งวงการเพลงลูกทุ่งสะท้อนออกมาเป็น ห้าสิบ เพลงที่เล่นกันบนเวทีกึ่งศตวรรษเพลงลูกทุ่งไทยในวันนั้น เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราที่คณะทำงานในวันในวันนั้นที่ หลังจาก สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ท่านพี่พี่น้องครับเพลงลูกทุ่งไทยกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของคนไทยได้สำเร็จอีกครั้งหนึ่ง จึงนำมาสู่การจัดงานกึ่งศตวรรษเพลงลูกทุ่งไทยครั้งที่สอง เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และเป็นความภาคภูมิใจของวงการเพลงลูกทุ่งอย่างหาที่สุดไม่ได้เพราะว่าวันนั้น องค์สมเด็จพระเทพรัตน์ได้ทรงเสด็จมาเป็นประธาน ให้กำลังใจแก่พวกเราทุกคนในวันขึ้นเวที เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และท่านยังได้ทรงเมตตาพระราชทานเพลงส้มตำให้ขึ้นเวทีได้เป็นครั้งแรกในวันนั้น นั่นคือประวัติศาสตร์ที่ควรจะจดจำไว้ และวันนั้นเองในฐานะที่กระผม เป็นประธานจัดงานกึ่งศตวรรษครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง ก็ได้กราบทูลพระองค์ท่านให้ทรงเสด็จมาเป็นประธานเป็นมิ่งขวัญให้พวกเรา ท่านได้ทรงเสด็จมาและพระราชทานเพลงส้มตำ ให้ศิลปินเพลงลูกทุ่ง ได้ขับร้องให้คนทั้งประเทศได้ฟังบนเวทีกึ่งศตวรรษครั้งที่สองในวันนั้น และยังเก็บไว้ในความทรงจำนะครับว่าเพลงส้มตำการแสดงหน้าพระที่นั่งครั้งแรกในวันนั้นร้องโดยศิลปินสองท่านพุ่มพวงดวงจันทร์และสุนารีราชสีมาเก็บไว้ในความทรงจำและนั่นคือจุดเปลี่ยนที่นำมาสู่ความเฟื่องฟูของเพลงลูกทุ่งกลับมาสู่ชีวิตของพี่น้องชาวไทยกลับมาสู่หน้าจอโทรทัศน์กลับมาสู่หน้าจอวิทยุแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาวันเวลามาถึงวันนี้ผ่านมาแล้วสามสิบห้าปีแล้วครับ สามสิบห้าปีผ่านมาแล้ว ขอโทษครับผมเป็นคนพิมายครับ คนพิมายบอกไม่มีสามสิบห้าปีไม่มีมีแต่สามสิบห้า ฉะนั้นในวันนี้คุณเจนภพบอกว่าพี่กรณ์ครับมาร่วมบอกกับพวกเราว่า วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าศูนย์เจ็ด โทรทัศน์ช่องสี่บางขุนพรหม ท่านผู้มีเกียรติครับผมเกิดทันนะครับโทรทัศน์ช่องสี่บางขุนพรหมผมได้พบกับคุณจำนงรังสีกุลสมัยนั้นพี่ชัยวาสนาส่งสมชายมาลาเจริญอาคมมกรานนท์ ได้พบท่านผู้หลายเหล่านี้ด้วยเพราะผมเข้าไปอยู่ที่นั่น เพราะวันนั้นคุณลุงของผมเป็นประธานทีวีช่องสี่ครับ คุณลุงของผมชื่อท่านเผ่าศรีอานนท์ ได้ไปเยี่ยมโทรทัศน์ช่องสี่ในวันนั้น ได้พบกับ ดาราแล้วก็พิธีกรดังๆรุ่นนั้นนะครับพี่นครคงจำได้นะรุ่นนั้นนะสองห้าศูนย์เจ็ดใช่ไหมครับสองสี่เก้าเจ็ด สองสี่เก้าเจ็ด
สองห้าศูนย์เจ็ด
สองสี่
สองห้าศูนย์เจ็ด
สองห้าศูนย์เจ็ด ก็เป็นความความภาคภูมิใจที่ยังเก็บไว้ในความทรงจำถึงทุกวันนี้ สวัสดีครับ และอยากจะขอบอกด้วยว่า ปีหน้า ปีหน้าคุณเจนภพ
ครับผม
ปีหน้าพี่น้อง จดไว้ในความทรงจำจดไว้ในโทรศัพท์ปีหน้าสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกแปด จะมีงานจัดงานวันเพลงลูกทุ่งไทยที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยผมจะเป็นประธานเองครับ จะนำความยิ่งใหญ่กลับมาสู่ชีวิตของพี่น้องชาวลูกทุ่งอีกครั้งหนึ่ง พบกันที่นั่นแน่นอนสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกแปด คุณเจนภพต้องมาเป็นพิธีกร
ครับ
เนื่องจากวันนั้นจะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่สังคมไทยจะมีการถ่ายทอดทั่วโทรทัศน์ทั่วประเทศด้วย ให้ได้เห็นคุณค่าของความเป็นเพลงลูกทุ่ง ผมพูดไว้ตั้งแต่จัดงานกึ่งศตวรรษเมื่อสามสิบห้าปีมาแล้วว่าเพลงลูกทุ่งคือภาพสะท้อนชีวิตความเป็นคนไทยที่แท้จริงออกมาจากชีวิตพื้นฐานวัฒนธรรมของความเป็นคนไทย อยากจะรู้ว่าชีวิตความเป็นคนไทยพื้นฐานวัฒนธรรมประเพณีเป็นอย่างไรฟังเพลงลูกทุ่งสิครับท่านจะได้รู้ว่านี่แหละความเป็นคนไทยของไทยของเราอยู่ตรงนี้และต้องเก็บรักษาไว้ให้ได้ วันนี้อยากจะขอร้องเพลงลูกทุ่งหนึ่งเพลงได้ไหมครับ
โอ้โหได้ครับ
มันเป็นอีกเพลงหนึ่งซึ่งเคยขึ้นเวทีกึ่งศตวรรษมาแล้วเพลงนี้
ครับใช่ครับ
เคยขึ้นเวทีกึ่งศตวรรษมาแล้วและเป็นอีกเพลงหนึ่งซึ่งเป็นภาพสะท้อนชีวิตความเป็นคนไทยที่ออกมาจากความบริสุทธิ์ใสๆซื่อๆของความเป็นเพลงลูกทุ่งที่อยากจะมาให้พวกเราเตือนความทรงจำไว้อีกครั้งหนึ่งและอย่าลืมนะครับ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกันที่เวทีศูนย์วัฒนธรรมถ้าไม่สะดวกที่จะมาคอยดูทางโทรทัศน์ครับถ่ายทอดสดแน่นอนก่อนทัพพลังศรีจะเป็นประธานในวันนั้นครับขอบคุณครับ ลองฟังเพลงนี้ดูนะครับ ผมไม่ใช่นักร้องนะครับออกตัวไปก่อนแต่อยากจะให้ ได้ฟังถึงเพลงที่สะท้อนความเป็นชีวิตของคนไทยและเพลงเพลงนี้ขอท่านผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมกับผมด้วยตอนที่มันมีสร้อยอยู่หน่อยร่วมร้องด้วยนะครับร่วมร้องด้วยอย่าเพิ่งนั่งหลับนะครับลองฟังดูครับเชิญครับ เกิดเป็นคนต้องดิ้นรนและบ่หยุดโลกมนุษย์มันบ่แน่บ่นอนสิ่งที่แท้ก็คือกองฟอนถ้าหากได้นอนแล้วบ่นายบ่แน่การมีเงินเที่ยวที่เพลินสนุก ข้าวติดคุกและต้องกินข้าวแดงมีเงินตราราคาแพงๆเลยขับแรงๆเลยไปสนกันตายโอ้ย ดังๆหน่อยดิครับร้องดังๆเลยครับ คนชื่อน้อยตัวใหญ่ก็มากมีคนชื่อมีทุกอย่างก็เหลือหลายชื่อบุญหลายตายไปเมื่อวานนี้คนที่ตายก็จงเอาไปฟังคนที่ยังก็จงทำความดีโอ้ย นี่แหละคือเรา เกิดเป็นคนมันมาสูงก็ต่ำบางตัวดำได้เมียขาวก็มีถ้ามีเงินทองรับรองว่าดีจะชั่วจะดีมีแต่คนนับถือได้เมียงามทุกอย่างอยู่สุขทุกอย่างมีทุกข์แล้วเข้ามาลุมคือแต่พอเราตายทำไว้บนมือเมียเรานั้นหรือบ่รู้ที่เป็นเมียใครโอ้ย ใช่แล้วครับ ใช่แล้วมันบ่แน่หรอกนาย คนคนชื่อน้อยตัวใหญ่ก็มากมีคนชื่อมีทุกอย่างก็เหลือหลายคนชื่อหลายตายไปเมื่อวานนี้คนที่ตายก็จงเอาเราไปฟังคนที่ยังก็จงทำความดีโอ้ย ใช่แล้วครับใช่แล้ว ผมไม่ต้องร้องแล้วครับ เกิดเป็นคนมันก็สูงก็ต่ำบางตัวดำได้เมียขาวก็มีจะมีเงินทองรับรองว่าดีจะชั่วจะดีมีแต่ คนนับถือได้เมียงามทุกยามอยู่สุขถึงพอมีทุกข์มาเข้ามาลุกคือแต่พอเราตายทำไว้คนมือเมียเรานั้นรู้บ่ฮู้สิเป็นเมียใครโอ้ย ใช่แล้วครับมันบ่แน่หรอกนาย ขอบคุณครับ ที่จริงคุณเจนภพก็จะให้ผมร้องอีกสิบเพลง แต่ถ้าผมร้องมากกว่านี้นักร้องอาชีพจะผูกคอตาย ฉะนั้นผมขอไว้แค่นี้ถ้าอยากจะฟังดีๆมากกว่านี้ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกแปด ศูนย์วัฒนธรรมเราพบกันที่นั่นครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่